ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีพี่น้อง ทั้งไทยและสปปลาวนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส มาเที่ยวชมนะครับ วน อุทยานนะครับ ชม ธรรมชาติมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงนะครับ ถึง หม่อง สิพาพี่น้องเที่ยวชมนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ครับเป็นต้นไม้นะครับ เป็นหินเป็น เป็นหินเป็นถ้ำนะครับ ครับเป็นที่ท่องเที่ยวได้นะครับผู้ใดมักธรรมชาตินะพี่น้อง นี่ครับต้นไม้ใหญ่ มาพาพี่น้องเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ ครับไปพี่น้อง มันก็ย่าง ชมธรรมชาติ นะครับจะเป็นร่องหินนะครับ เกิดจาก การ เซาะ ถูกเซาะ ของน้ำของลมนะครับ ครับไปนี่ครับ เกิดเป็น ปล่องทางยางนะครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ ต้นไม้ สวยงามตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง นะครับ ทางเป็นร่องหินนะครับ เป็นร่องหินอย่างนี้เลยนะครับ ไปพี่น้องเดินทางต่อนะครับ ชมธรรมชาติ ทางตันนะครับ มันจะเป็นทางตันนะพี่น้องนะครับจะเป็นร่องเป็นช่องไปจั่งซั้นล่ะ สวยงามนะครับ สวยงามตามธรรมชาตินะครับ อยู่นวอุทยานนะครับ นวอุทยาน ภูหันภูละงำนะครับ พี่น้องอยากมาถ่ายรูปหรือมาอยากมาท่องเที่ยวนะครับ ก็มาได้นะครับ สวยงามนะครับ ก็จะเป็นหินผา ที่ว่าตั้งขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ถูกลมถูกฝน นะครับ กัดกร่อนไป ก็เป็นจั่งซี้นะครับบ่มีไผมาปรุงแต่งนะครับ เป็นหินสวยงาม นะครับ ต้นไม้ก็ใหญ่สวยงามอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นหินผา ถ้าพี่น้องเบิ้งนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ นี่เป็น ทาง สัตว์ เจาะขึ้นไปนั่นเสร็จแล้วครับประมาณนี้ครับ งามจากธรรมชาตินะครับล้วนๆนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่นี่ก็คือมณอุทยานภูหันภูละงามครับ โปรดติดตามฝากช่องพ่อน้องปางนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ พ่อน้องปางในเด้อครับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ